วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ อี พี ที่สาม ต้องบอกเลยว่าเป็นประเด็นมากๆหนึ่งเลยมันไม่เหมือนเกมสองเลยเขาใส่เรื่องราวของ แอล จี บี ที เข้ามาด้วยทำให้ อี พี นี้เนี่ยมีปัญหาเล็กน้อยซึ่งปัญหาเนี่ยมันเกิดจากการที่เราคนดูเนี่ยเข้าไป review bomb ซึ่งเราคนดูเนี่ยก็อาจจะเป็นคนดูที่แบบเขาเล่นเกมมาก่อนเออแล้วอาจจะเฮ้ยไม่พอใจที่มันไม่เหมือนเกมหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเขาไม่พอใจในเรื่องของ แอล จี บี ที คิว ก็ได้เป็นเรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันใน อี พี นี้ด้วยเช่นกันหลังจากเกิดเหตุการณ์ในตอนจบของ อี พี ที่แล้วเนี่ยโจเอลรู้สึกยังไงเอลลี่รู้สึกยังไงเราได้เห็นว่าโจเอลเนี่ยเป็นคนใจดีขึ้นนิดนึงถามว่าทำไมถึงคิดว่าดูเป็นคนใจดีขึ้นนิดนึงเพราะว่าหนึ่งเลยโจเอลยกเสื้อให้เอลลี่สองก็คือเรื่องแบบห่วงใยเด็กเออว่าเอ้ยอ่าอะ
เรียกไม่ตอบก็แบบดูกระวนกระวาย <laughs> จนน้องต้องเดินกลับมาเองว่ายังไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ประเด็นของเรื่องนี้จะมีอยู่ประมาณ สองสาม อย่างก่อนที่แบบว่าจะเข้าสู่เรื่องของตัวละครใหม่ของเราคือหนึ่งเลยเราได้เห็นว่าการทำงานของโจเอลเนี่ยเขาก็มีการแบบว่าจุด save
จุดพักเออคือมีจุด save แบบเก็บของ
เออเป็น เออเป็น checkpoint เอออย่างงี้ก็จะแบบซ่อนของซ่อนอะไรไว้อย่างงี้เออแต่ว่าไม่ได้จะมาใช้บ่อยๆด้วยแบบว่าอ่านานๆทีหลายปีมาทีหนึ่งอะไรประมาณนี้น้องเอลลี่เนี่ยได้ลงไปเจอของบางอย่างข้างล่างไอ้พวกซอมบี้ของเรานี่แหละเออพวก runner อย่างงี้คราวเนี้ยน้องก็ไปเจอแล้วก็แอบจิตนิดๆ
อืม
<laughs> ก็เอามีดเนี่ยไปกรีดหน้าผากเขาเออซึ่งก็ให้เราได้เห็นว่าเอ๊ะไอ้ที่ไหลออกมามันไม่มันไม่ใช่แค่เลือดนะเออมันคือแบบเชื้อราซึ่งมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าเออเราได้เห็นแบบความแตกต่างระหว่างตัวซอมบี้กับมนุษย์ธรรมดามากยิ่งขึ้นเนี่ยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสู้กับซอมบี้แล้วซนแล้วเลือดไม่สาดเลยอะไรอย่างนี้ก็คือเลือดมันกลายเป็นเชื้อราหมดแล้วอ่าถ้าเกิดว่าใครเคยแบบว่าทิ้งข้าวลืมข้าวไว้ในหม้อหุงข้าวสักประมาณ สามสี่ วันเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าราขึ้นอะไรอย่างนี้เออซึ่ง่โอ๊ตเป็นบ่อยแต่ว่าเรื่องอีกหนึ่งอย่างที่ต้องจับตาก็คือการที่โจเอลเนี่ยเขามีเพื่อนซึ่งคนเนี้
ใช
ค่ะ
ยเขาพูดถึงบิลอ่าบิลและแฟรงค์ว่าเออเราจะไปขอความช่วยเหลือจากบิลและแฟรงค์นะเออจะไปอ่าขอ
อืม
loot ของคนนิดหน่อย <laughs> ตามสไตล์เกมอืมซึ่งใครที่แบบว่าเป็นแฟนเกมก็จะว้าวมันแน่นอนอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็โดนต่อขา
อ่า
ล้มหัวกระแทกเลยทีเดียวกับเออ
ด้วยด้วยเรื่องรักโรแมนติกของบิลและแฟรงค์นะคะ
ใช่ก็เป็นแบบว่าการเหมือนเหมือนกับการแบบว่าสร้างตัวละครขึ้นมาใหม่เลยเออนี่คือไม่ใช่บิลและแฟรงค์ที่ชาว
ในเวอร์ชันเกม
เออที่แบบว่าชาวเกมเขารู้จักกันเออว่าอ่ะเนี่ยจะต้องแบบว่าไปรวมตี้สามคนแล้วก็แบบว่าลุยซอมบี้เพื่อไปเอาอ่าหม้อแบตเตอรี่อะไรอย่างนี้อ่ะไม่ใช่ละนี่จะเป็นแบบว่าเรื่องราวของตัวบิลและแฟรงค์เลยอ่า
อ่า ใช่ ใช่เพราะว่า
ซึ่ง
อีพี
อ่า
สอง อี พี ก่อนหน้านี้ก็แบบจะมีอะไรที่แบบคล้ายๆทั้งเกมทั้งซีรีส์แต่ อีพี
อ่า
สามก็แตกต่างไปเนื่องจากการตีความของบิลและแฟรงค์
อืม
มันไม่เหมือนกับในเกมไง
ใช
เพราะว่าในเกมจะเป็นแบบว่าบิลและแฟรงค์น่ะเป็นคู่หูกันแต่ก็มีแบบเหตุเกิดว่าไม่ไม่ลงรอยกันเพราะว่าแฟรงค์น่ะเป็นคนที่แบบว่า
่ อืม และอิสระ
แฟรงค์น่ะเป็นคนแบบว่าอัธยาศัยดี
เออ
ก็แบบมีความแบบว่าไม่เข้าขากันแล้วก็จากกันอ่าแต่ในเกมมันมีการทิ้งจดหมายทิ้งอะไรด้วยแต่ขอให้คุณโอ๊ตเล่าไปก่อนเราก็จะถึงพูดถึงประเด็นนี้ทีหลังแล้วกัน
เออ อืม อ่ะ โอเคก็คือในกรณีของบิลและแฟรงค์เนี่ยก็คือเป็นเรื่องอ่าเป็นเรื่องราวที่แบบว่าพาให้เราเห็น flashback เลยตั้งแต่ วันแรกเลยที่เกิดเหตุการณ์ซอมบี้ระบาด แล้วคราวนี้แบบรัฐบาลก็พาคนมาไปอยู่ที่ คิว ซี เงี้ยปรากฏว่าคนเต็มทำให้แบบมีคนบางส่วน ซึ่งเขาไม่ได้ติดเชื้อหรืออะไรด้วยซ้ำอ่ะแต่ว่าต้องโดนกราดยิงคนเต็มแล้วคุณจะทำไงอ่าต้องแบบจัดการส่วนเกินเอลลี่เนี่ยไม่รู้ว่าเชื้อมันแพร่มาได้ยังไงนั่นก็เป็นเพราะการปกปิดของรัฐบาลดูว่าแบบรัฐบาลทำงานผิดพลาดนะอะไรอย่างนี้
อ่าเพราะว่าในในในซีรีส์เอลลี่ก็ถามว่าเอ้ามันเพิ่งติดวันสองวันทำไมถึงแบบกลายเป็นวันที่โลกได้ไวขนาดนี้
เออโดนลิงกัดหรือเปล่า
เออ
เออโดนลิงกัดหรือเปล่าก็เลยบอกว่าไม่ไม่ใช่ลิงกัดเออก็บอกว่าเกิดจากเชื้อรานี่แหละแต่เกิดจากอาหารพวกแป้งมากกว่าแล้ววันนั้นโจเอลไม่กินอะไรเลยไม่กินอะไรเกี่ยวกับพวกแป้งแต่ส่วนใหญ่พวกฝั่งตะวันตกอ่ะเขาจะกินแบบพวกแป้งพวก
อ่า ใช่เกิด ใช่
เค เอฟ ซี พวกเกี่ยวกับว่าเบอร์เกอร์พวกพิซซ่าอะไรประมาณนี้
เออ เออใช่คืออย่างตัวลูกของโจเอลเองเนี่ยก็แบบว่าวันนี้ไม่มีแพนเค้กเหรออะไรประมาณนั้นน่ะเออเพราะ
อ่า อืมใช่เพราะเพราะเขากินแป้งเป็นส่วนใหญ่
ใช่เออแต่ว่าวันนั้นน่ะดันโชคดีไม่ไม่ได้กินแพนเค้กมันก็เลยทำให้เราได้เห็นนะ character ของตัวละครบิลซึ่งคือย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีเลยว่าบิลในตอนนั้นน่ะเป็นแบบพวก
พวกต่อต้านสังคมค่ะคือในฝรั่งอาจจะมีเยอะมากๆที่แบบว่าไม่เชื่อข่าวจากรัฐบาลเชื่อมั่นในตัวเองแบบ
เออ อืมอืมอืม ป้องกันคนที่จะเข้ามาหาตัวเอง จนกระทั่งการมาถึงของฟรังที่เขามาในรูปแบบของอ่ะในตอนนั้นเราได้เห็นแล้วว่า คิว ซี แห่งหนึ่งเออโดนซอมบี้บุกทำให้แบบว่าตัวแฟรงค์เนี่ยต้องแบบว่าระหกระเหินมามากันสิบคนรอดมาคนเดียวกระทั่งมาเจอกับบิลกลายเป็นแบบว่าความสัมพันธ์แบบใหม่ ซึ่งตอนแรกก็แบบว่าไม่ได้ไว้ใจกันนะแต่ว่าแฟรงค์มันแบบว่าคารมดีอ่ะ
แฟนคนอาจจะใส่ดีแบบว่าเข้ากับคนอื่นได้ง่าย
เออ ใช่
อ่าแล้วทีนี้ก็มามาทำให้แบบบิวคนที่แบบว่าวิตกกังวลง่ายอะเปิดใจ
อืมอืม
แล้วแบบอยู่ด้วยกันนานเข้านานเขาก็มีความผูกพันกัน
มีความสัมพันธ์แบบอยู่ สาม วัน time skip ที่แบบว่าเออแต่ถ้ามา
แต่ภาพ
สาม ปีเลย ทั้งในเกมแล้วก็ในซีรีส์เนี่ยคล้ายคลึงกันเออเพียงแค่ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งเท่าในซีรีส์ชอบมากที่สุดในซีรีส์ช่วงนี้เลยเออในในตอนนี้เลยก็คือการปรากฏตัวของโจเอลตอนหนุ่มเออก็คือก็ไม่ได้หนุ่มแหละเออแต่ว่าเป็นโจเอลเมื่อประมาณ
อืม
สิบห้า ปีที่แล้วเงี้ยเลยเราได้เห็นแบบว่าโจเอลในในสภาพที่แบบว่าดูดีสองเลยเนี่ยเราได้เห็นคนเหมือนกันมาเจอกันอ่ะเอออย่าง
อืม
ใช่ใช่ชอบตอนที่แบบว่าเออแฟรงก์กับเทสอะไปคุยกันว่าเราควรจะมีสัญญาณวิทยุที่คุยกันเองนะเผื่อคนดักฟังแล้วสองคนแล้วก็มอง
เออ เออ ทำให้เราได้เห็นว่าค่อนข้างที่จะมีผลนะ คนอยู่ข้างนอกอิสระแล้วมันจะดีซะทุกอย่างเออมันก็มีส่วนที่จำเป็นขาดหายไปอย่างเช่น เรื่องของยาเรื่องของอาหารบางอย่าง ประเด็นต่อไปคือไรเดอร์เรื่องของแบบพวกโจรอ่าใช่ไอ้สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่ามีการปรากฏตัวของกลุ่มโจรขึ้นโจรแน่นอนว่ามันไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเออต้องใครโผล่มาก็ปล้นหมดเออซึ่งต้องบอกเลยว่าอ่ะไอ้นี่เป็นการแค่เกริ่นเออเพราะว่ามันจะไอ้พวกกลุ่มโจรพวกนี้จะเราจะได้เจอกับมันบ่อยขึ้นใน
โจน
อี พี หน้า